สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันกับยายแหว๋ว Channel อีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้พาพี่น้องมาตัดหญ้าธรรมชาติ อยู่ข้างป่าอ้อย เป็นแปลงที่ของคนอื่นดอกค่ะ เป็นแปลงเขาเจ้าปลูกข้าวไฮ่ ข้าวเหนียวพันธุ์เบา ของภาคอีสาน แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นเหลือไว้ปลูกบักแตง เพิ่นโละบักแตง เพิ่นปลูกบักแตงแล้วแล้ว ก็เลยบ่มีหยังปลูกอีก เพิ่นก็เลยจ่งไว้ให้มันเกิดหญ้า รอท่าไถปลูกอ้อย ในปีต่อไปค่ะ หลังจากเขาเจ้าขายแตง ขายผลผลิตออกแล้ว มันก็มาเกิดหญ้าธรรมชาติค่ะ ยายแหว๋วก็เลยมีโอกาสได้มาตัดเอาหญ้าอยู่แปลงของเพิ่น หญ้ากับแก้ เพราะว่าหญ้าปลูกอยู่แปลงของยายแหว๋วน่ะ มันก็กินบ่ทัน หญ้ามันป่งบ่ทัน ตัดหมดทุกแปลงแล้วค่ะ ก็เลยมาหาเอาหญ้าธรรมชาตินำไฮ่เขาเจ้า ข้างป่าอ้อย ข้างป่ายาง ก็มีพอได้ค่ะ แต่ว่าก็อยากดอกแก่แล้ว ทางใต้มันก็อยากเขียวอยู่ มันก็พอกินได้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ตัดแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะ พ่อใหญ่ลาวก็ตัดแล้วพอดี ลาวก็แบกไปใส่รถอยู่ละพุ้น รถก็อยู่พู้นไกลๆ พุ้น จากนี่ไปหารถก็สิประมาณจัก 50 เมตรพุ้นละ หรือ 100 เมตรพุ้นละค่ะพี่น้อง ประมาณ 100 เมตรอยู่ดอก คลิปนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งยายแหว๋วตาเทียบตัดหญ้า ตัดหญ้า ตัดหญ้าธรรมชาติไปให้งัว ภารกิจประจำวันก็คือตัดหญ้าล่ะค่ะ ค่ะ พ่อใหญ่ลาวตัดแล้วแล้ว หลังจากยายแหววกวาดกองกันไว้ ลาวก็มีหน้าที่มาหอบขึ้นรถวีโก้ตามเคยล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะ เพิ่นว่ามันแดดมันเมื่อย อยู่นี่ก็สิประมาณ 5 โมงเช้าได้อยู่ดอก ใกล้สิเที่ยงแล้ว มันแดดมันฮ้อน ค่ะ ก็สำหรับคลิปตัดหญ้าธรรมชาติให้งัวมื้อนี้ ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่กับยายแหววอีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ